ว่าหนาวน้ำเจ้าน้อยนึงก็เสียหยาก็ฮ้อนแก่เสียแค่ยาวกิน
เย็นแล้วเย็นแล้ว น้ำเย็น
เฮ้ยน้ำดินอยู่ไสล่ะ ห้าม บ่ยินจักหน่อยยังว่าน้ำดินอยู่
น้ำมันดอกหัวมันเย็น
หนาวน้อยเดียว มันเสียแค่ยาวมันเสียหยาฮ้อนแก่แก่กินจ้ะ
เกี่ยวยัง
แก่ยังก็กินเลย จับปลา มันพาไปช่วยให้ฉันบ่ มันมีแต่ว่าเรา แก้วอะไรก็กินโลดอาหารบ้านนาพี่จ้ะ
เอาแก้วออก อืมไก่โพด
อืมออกจากกล้อง เดียวจ้ะ อืม แก้วปลาร้ากับแซ่บเดียวเท่า
อืมนี่บอกว่าไง
นี่แหละแก้วปลาร้า
เดี๋ยว
อืม ก็ตำมาให้ลูกตำมาให้ มาเด้อมาเด้อกินอาหารง่ายๆได้ไหมเนี่ย ต้มไข่ด้วยน้ำปลา ตัวเยี่ยมมากเลยอาหารบ้านนา
มันต้องเป็นกันนะ เขาว่า
กินข้าวแค่นี้ผู้เฒ่า ต้องกินข้าวกับน้ำต้องเอาน้ำมาพร้อมจ้ะ มันกัน กินข้าวบ่ลงคอ มันแค้น อืม บ่มีผักต้มในมื้อ ผักสด ผักถั่ว แปดโมงอ่ะตัวแม่นบ่
แปด
มันข้าวเช้าพอดีจัง หนาวน้ำเช้าน้อยๆเดี๋ยวบ่หนาวหลาย แกงออกมากับแดดปังๆห้องอยู่ฟ้ามีข้าวก่อนเลย มาเด้อมาเด้อแอบตี้เอ้ยนี่เขากับเกี่ยวปลาร้า แซ่บอยู่เด้อ กับตุ่มไข่ กินอาหารง่ายๆ มียายมาทำอาหารตุ่มตะไคร้ไว้ แรงว่ากันใหม่จ้ะ อืมน้ำพริกปลาร้าแซ่บอยู่เด้เฒ่า ก็ผักลวกเนาะ มีผักลวกอยู่บ่มี
ว่าหาประกาศมาปลูกเนาะ
โอ้ยบ่มีหม้องสิปลูกแล้ว บ่ไปเอาดินอยู่ไร่มาใส่ถุงมาปลูก มากาใส่ จั่งนั้นก็ปลูกหอมแล้วปลูกผักอีตู่แล้ว นี่ก็บ่มีแล้ว ฝนคือไปแท้เนาะฝนเนาะ มี
รถหนาวเหรอ
ดีแล้วในคลิปก็บ่มีเด้เนาะในนั้นก็บ่เว้าเด้ บ่เว้าเรื่องฝนเด้
อยู่ภาคใต้
เด้อ ภาคใต้มีอยู่แม่นบ่ ข้าวยามเช้าบ่เท่าใดดอกข้าวยามเช้า ยามแลงยามวันหิว
เนี่ย เหมือนกัน
ยายแขก กินเบิดเนี่ย อืมแดดบ่มีฝนเลย เขากำลังออกสิแก่บ่ล่ะหือเขาแม่ตา
เอ๊ะ
มองได้คืนนั่นแหล้วมันสิบ่แก่
โอ้ยแห้ง
เมื่อเกินเกินแล้วบ่แก่ ไปนะเกินนี่สิแห้งแน่อยู่เดะเพราะว่า บ่มาอีกจักหัวหนึ่ง ไอ้หัวหนึ่งหลายๆพอดี
อืม จริงๆแล้วมาทำเขาเนาะ น้ำอืม
ยามเพิ่นสิเกี่ยว
อืม
กับคนได้ตากไว้คือปีกายตากข้าวก็บ่แห้งคักก็ขึ้นแล้ว ฝนหลาย อืมสิอิ่มแล้ว มันข้าวยามเช้าบ่เท่าใดดอก ยามเว็น อืม แล้วอิ่มแล้ว
อืมเอาเบิดกัน พยายามมัน
ยามเว็นยามแลงจ้ะ หิวข้าว อืม
ดูแดดฝุ่นบ่เนี่ย
อืม ข่อยละฮ้อนก็ไปใส่หญ้าแล้วก็ข่อยสิฮ้อน ใส่หญ้าออกกำลังกายมันเลยฮ้อน
เปล่า
เกี่ยเสียกันยาวเคยแล้วก็เศร้านุ่งอยู่ นุ่งตอนไปใส่บาตร อันนี้มันฮ้อน ยายเสียหญ้ามาเดี๋ยวนี้ก็ฮ้อนแก้เสียกันยาวทิ้งจ้ะ เออ อิ่มแล้ว แต่อิ่มแล้วยังไม่เศร้าไม่เท่าใดดอก ยังมือเว้นกับยังมือแดงเด้อวันนี้หิวข้าว ข้าวเหนียวก็กินไม่หมด อืม มาเด้อมาเด้อ เอฟ ซี เอ้ยยายอิ่มแล้ว กินน้ำพริกปลาร้า ผักถั่วฝักยาว ต้มไข่กินง่ายๆกินอาหารง่ายๆวันนี้ กินอาหารยากเลยมื้อนี้
หรือว่าซื้อไม้เกือบมันนี่ก็จะใส่บ่
เออไว้หั่นล่ะไว้ใส่ลงต่อไว้
อันนั้นมันก็ นั่นแหละครับ หนีบดินเนาะ
อันซื้อไม้ก็ค่อยใส่ก็ได้ดอก นี่บ่มีอาหารหลาย ต้มไข่ น้ำพริกปลาร้า ไข่ขาดบ่ได้ ต้องซื้อมาไว้ประจำไข่ บ่ต้มก็ทอดบ่ทอดก็ต้มอยู่นี่ล่ะ ขาดบ่ได้เป็นเด็ดขาดเลยไข่ เขาไปเบิ่งไห้บ่
ไปไปเลย
ฮะ
เห็นว่ากินข้าวแบบนึง เดี๋ยวกินข้าวแล้วไปเลยไป
ไปยังลอยอยู่ดิ
กินจะไปซื้อประเดี๋ยวนั้นว่าซื้อรองเท้าว่า
แม่ก็แดด
เอาไปซื้อรองเท้านั้นก็ซื้อยา ฉีดนั่นก็ว่าเห็นบุ่งขึ้น บุ่ง คน
ขึ้นนี่ยัง
เป็นตัวเรื่อง
ขึ้นต้นนี่ยัง
ตัวเรื่อง
บุ้งน้อย
เออสิสีดาวม่วงเมืองแล้ว ยาขังแมลงคือหรอ
โอ้ยมือหลังก็ไปฉีดมือนี้ฉีดพระท่านแต่มันแดดแล้ว เขาไปเบิ่งให้อยู่มื้อนี้มันหกมันบ่หก
ทักทายทักทาย ขณะติดตามใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณสุขสันต์
ขอบคุณค่ะสวัสดีคร
ติดตามใหัม่ครับคุณยายกินข้าวแซ่บไหมครับ
บ แซ่บอยู่ครับ
สวัสดีคุณสุขสันต์กับคุณยัง ภาษาอังกฤษครูคิด กินเยอะๆ
กินข้าวแซ่บอยู่ครับอิ่มแล้วครับน้ำเสาว่าใครกินเยอะหรอกว่าใครหิว
อีปูบ่ได้บ่ลาบปูบ่แล้ว
ข้าวปูหมดแล้ว
เฮ็ดอีกมื้อแลงลาบอีกแต่
บลาบเด้อกินแต่ของเก่ากินของใหม่นี่ <laughs> กินอาหารเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยเนาะ มันนี่ก็ต้มไข่น้ำพริกปลาร้าถั่วฝักยาว
กินแล้วไปใส่
กินแล้วจะไปไร่ไปดูไร่ เขาให้หมกม่วงหก
ไปไม่ไปตามนั้นเราเป็น
มันบ่ใครมีรับแก
เอา
บอกพอกัน ไปเมืองไห้อยู่นี่ไห้มันหกครับบ่ได้ตัดหญ้าจักเที่ยอยู่ตัดแค่เดียวก็เก็บบักม่วงแล้วไปบำรุงเอาก่อน น้ำบ่ลงจักเที่ยเดี๋ยวรถเขาบ่ได้ รถเข้าไม่ได้เลย ต้องเดินเดินเอา ยายจะลุงแล้วเด้อขอบคุณทุกๆคนเด้อที่ติดตามยายตลอดไปสวัสดีค่ะตอนเย็นเจอกันใหม่บ๊ายบาย
เนี่ยบอกคำว่าติด